Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามเก็บเมล็ดผลไม้แล้วก็ผลไม้สีต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้วิวัฒน์น้องแมวร่าง3กันนะ ซึ่งตัวแรกนะครับที่เราจะพยายามตามเก็บผลไม้นะ ก็คือจะวิวัฒน์เจ้าแมวบูตึงนะครับ ให้เป็นแมวจี้กงนะ แต่ตอนนี้เราจะมาลุยในด่านอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> เห็นชื่อด่านไม่ทันครับ แต่ที่แน่เนี่ยเราเตรียมนี่แสงแฟลชสีม่วงนะครับ ก็คือมาตามเก็บผลไม้สีม่วงหรือเมล็ดผลไม้สีม่วงนั่นเองนะ ทีนี้เราเช็คแล้วว่าด่านนี้เนี่ยมันมีมอนสีดำเยอะนะครับ เราก็เลยหยิบเอาแมวม้าไม้มานะ หรือแมวอะไรพงไพนะจำชื่อมันไม่ได้ แล้วก็แมวในอีเวนต์นะครับ ของเกนชินนะแต่เป็นตัวผู้หญิงนะ เห็นเขาว่าเก่งกับธาตุดำเราก็ลองดูก่อนครับ ณ ตอนนั้นนะเรายังไม่ได้วิวัฒน์แมวยกกล้ามนะ ก็เลยไม่ได้เอามาใช้ แต่หลังๆมาเราเริ่มรู้แล้วว่าแมวนักกล้ามนี่คือแบบสุดยอดจริงกับธาตุดำนะครับ มาโยกม้าไปครับ โยกเยกเอ้ย <laughs> คือจริงๆเจ้าอัศวินม้าไม้เนี่ยนะทำได้แค่ชะลอใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้สร้าง damage แรงกระเด็นกระเด็นกระเดี๋ยวนะ กระเด็น โอเค เสียงเหิน ตัวแรงนี่ก็คือเจ้าจิงโจ้ครับ มาอิซานากิเราพร้อมแล้ว ขอเอาคืนหน่อย ช่วงแรกๆนี่คือธาตุดำที่จัดการเราไปหลายหลายรอบมากนะครับ ด้วยความที่เราไม่รู้นะ ตอนนี้เราแกร่งขึ้นแล้วนะ เราจัดการเจ้าได้แล้ว อย่ามาเก่งกับเรานะ เอ๊ะ เมื่อกี้มันมีปลากระเด็นด้วยเหรอ อ๋อ ตัวผู้หญิงปล่อยปลา <laughs> ตัวแมวเกนชินผู้หญิงอะนี่ เอาปลาโยนเข้าไปครับ ได้ไหม ดอกผลไม้สีม่วงไหมอะได้เมล็ดผลไม้สีม่วงครับ เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่า ปูตึงเรามันใช้ผลไม้อะไรบ้างนะ ปูตึงอยู่ซูเปอร์เหรอ ปูตึงอยู่แลไม่ใช่เหรอ บูตึงนี่ใช้อะไรบ้างอะ วิวัฒน์ ผลไม้ออกเมล็ดม่วง3อัน สีแดง2อันสีฟ้า2แล้วก็เป็นผลไม้เลยเนี่ย2อันนะครับ มา เดี๋ยวทุกคนมาดูความพยายามของผมกัน ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะตามหาครบหรือเปล่านะครับ แต่จำได้ว่าใช้พลังงานแมวไปเยอะมากอะ เพราะว่าด่านเนี่ย มันใช้พลังงานประมาณ200ใช่ไหมต่อด่านหนึ่งที่ จะไปตามเก็บผลไม้พวกนี้นะครับ ก็ใช้เยอะอยู่นะ ใช้เยอะเอาเรื่องเลยอะ มาลุยกันที่ด่านแสงไฟสีม่วงครับเหมือนเราจะขาดอยู่เท่าไหร่1หรือ2อันนะ แต่ดีหน่อยนะว่าเราพอจะมีแมวที่สามารถต้านธาตุดำได้นะครับ แต่ว่าผมก็เล่นแค่ระดับ1เลเวลอะเลเวลที่1อะ ระดับยากธรรมดานี่แหละ เพราะว่ามันก็ drop เหมือนกันนะแต่โอกาส drop จะน้อยกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะ แต่ ยังไงก็สู้ได้อยู่แล้วนะครับ ไปโดด ต้องรอจังหวะที่บอสมันออกมานะบอสก็คือแก๊งที่มันออกมาจากไอ้นั่นน่ะ จากปราสาทน่ะ เฮ้ยอ๋อ damage ลิงลดลงเมื่อกี้ ตัวไหนทำไม่รู้นะ มาแล้ว โอเค ส่งเมล็ดม่วงมาเดี๋ยวนี้ ขออีก2เมล็ด ปล่อยแรงจังวะ จงส่งเมล็ดม่วงมาให้เรา ตุ้ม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  เพราะว่าตอนนี้เราต้องการเมล็ดม่วงนะครับ เมล็ดม่วงคืออะไรก็คือเมล็ดผลไม้ม่วงนั่นแหละ ใช้ทำอะไรใช้ วิวัฒน์แมวนะครับให้เป็นร่าง3เนาะ แมวแต่ละตัวจะใช้ผลไม้แล้วก็เมล็ดผลไม้ไม่เหมือนกันนะครับ พอดีผมไปกดดูมาเลย <laughs> ไม่ใช่มีความรู้อะไรเลยนะก็คือเข้าไปกดดูมาเฉยๆแต่ตอนนี้ผมตั้งใจจะวิวัฒน์บูตึงของผมให้เป็น แมวจี้กงนะครับ เมล็ดผลไม้เหมียวม่วงได้แล้ว1เมล็ด ครบหรือยังไม่รู้ ผมขาดกี่อันนะ <laughs> ขอเช็คก่อนได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> จะหยิบแมวตัวนี้มาเฉยเลย ต่อไปขาดสีอะไรสีแดงสี ฟ้านะครับแล้วก็เขียวเขียวนี่คือเอาผลไม้เลยเหรอไม่ใช่เมล็ดใช่ไหม แสดงว่า อัตราการ drop ผลไม้เลยเนี่ยที่ไม่ใช่เมล็ดเนี่ย มีน้อยกว่าแบบเมล็ดใช่ไหมไม่แน่ใจ อันนี้ธาตุแดงทั้งนั้นเลยเราต้องจัดทัพแมวใหม่ครับให้เอาเน้นธาตุแดงเนาะ ต้องเอาแมวม้าไม้ออกแล้วก็เอาแมวเกนชินผู้หญิงออกนะ นี่แมวอัศวินครับเราอัพไปเยอะอยู่ต้องใช้ แล้วอีกตัวนึงตัวไหนเก่งกับธาตุแดงบ้างเนี่ย ฮิปฮอปเรามีแล้ว เอ้ย ฮิปฮอปเราไม่ได้เอาเข้าเหรอ แต่ฮิปฮอปมันชะลอใช่ไหม หรือเราจะเอาแมวเกาะแมวเกาะใช่ไหมเห็น คุณแมวไททันบอกมา ให้ลองใช้ดูอ่ะได้ ยังไงดีวะ ดึงเข้าดึงออกดึงออกดึงเข้าเก่งกับศัตรูสีแดงมีโอกาสโจมตีติดคริได้ ศัตรูบินได้ แมวจิ๋วอย่าเอาไปใช้เลยมีหลายคนเตือนมาว่าอย่าไปใช้เลย ไม่ใช้ก็ไม่ใช้นะครับ ตอนนั้นผมเอาแมวตัวนี้เหรอ ทำไมถึงเอาตัวนี้สู้ล่ะ ถามตัวเองในอดีตนะครับ ทำไมถึงเอาตัวนี้สู้ล่ะ อ่ะลองดูนะครับเรากดดูโฆษณาแล้วก็ไปลุยเลยด่านความหลงไหลสีแดงครับระดับยาก ทำไมเราไม่เอาแมวเกาะแมวเกาะมันตั้ง20เลยนะเลเวลอะ30เลยนะไม่ใช่สิ มันน่าจะสู้ง่ายกว่าปะ หรืออยากใช้แมวทุบ ปับปุบปับอย่างนี้อ่ะได้ลองดูแล้วกันจะไหวไม่ไหว เพราะยังไงเราก็ขอแค่เมล็ดสีแดงไงเพื่อที่จะเอาไปวิวัฒน์แมวบูตึงนะครับ บอสก็เป็นราชาหมูแดงนั่นแหละ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ขอแค่ จัดการมันให้ได้แค่นั้นเอง ฮายาบุสะจัดการเลย แต่ฮายาบุสะไม่ได้เก่งกับธาตุแดงใช่ไหม แค่แบบโจมตีเร็วเฉยๆ กระแทกกับ ผลักอะไรพวกนี้เอเลี่ยนได้นะ แต่ด่านนี้มันไม่มีเอเลี่ยนไง เราอาศัยความถึกของเฮดิสครับในการแทงให้เพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยให้แมวทอเราทุบเอานะ รวมทั้งแมวอัศวินนะครับในการโจมตี เมล็ดจะมาไหมเมล็ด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  ผลไม้ว่ะ <laughs> จะเอาเมล็ด พลังงานหมดละ ก็กดใช้ความเป็นผู้นำไปก็หมดเรื่องเนาะ ทำไมเจ้าไม่สู้ธาตุแดงต่อล่ะ เราอยากได้เมล็ดนะ อ๋ออยากเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะได้นะครับ เราก็มาตามหาผลไม้สีเขียวกันต่อนะครับ โดยที่สีเขียวรู้สึกว่าจะเป็นธาตุลอยใช่ไหม เราก็ต้องหาแมวที่เก่งกับธาตุลอยมาใช้นะครับ ซึ่งตัวไหนเก่งกับธาตุลอยบ้าง เม็ดแดงขาดอีกเม็ดหนึ่ง เม็ดฟ้าขาดกี่เม็ดอะ2เม็ดปะ เม็ดแดง เม็ดเขียวขาด2ไม่ใช่เม็ดติดผลไม้สีเขียวขาด2อัน เราต้องเป็นผลไม้ด้วยนะ ไม่ใช่เมล็ดนะครับ เอาตัวอะไรเข้าทีมดี มาธาตุลอย ธาตุลอยก็ต้องเจอเจฟิโอนี่ เพราะเจฟิโอนี่เก่งกับธาตุลอยนะครับ แมวไททันนี่เก่งกับทุกตัวเลยเหรอ จริงดิ นี่เจฟิโอนี่เห็นไหม ถ้าไม่เอาเข้าก็คือจะตบตัวเองละ <laughs> จะตบกระบาลตัวเองแล้วนะ อีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดี แมวนางเงือกบอกให้มีคนบอกให้อัปเกรดเยอะมากเลยนะ แต่ยังไม่ได้อัปเกรดเลย แมวชาแมน สร้าง damage มหาศาล เราควรอัปเกรดแมวที่สร้าง damage มหาศาลใช่ไหมทุกคน ชาแมนชะลอนะ ทำไมไม่เอาสร้าง damage มหาศาลนะ ถามตัวเองในอดีตอีกแล้วครับ ไปลุย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ผลไม้สีเขียวนะทุกคน แค่หวังเป็นอย่างยิ่งครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะได้ โอ้ชาแมนเดินไวไปเปล่า โดนตบตายเลยนั่นน่ะ ปิ้วป่ะ เรียบร้อยเลยเห็นไหมล่ะ <laughs> เอามาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอเรียกเจฟฟิโอนี่นะครับ เพื่อที่จะมาจัดการแก๊งลอยทั้งหลายนะ แต่แมวคำถอกก็ถึก ก็โจมตีแรงเหมือนกันนะ เมื่อกี้ตายไป2ตัวเลยอะ แล้วก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โห แมวชาแมน ชาแมวร่างหนึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ไปตายนะ เอามาทำไมก่อน เจฟิโอนี่ตบเลย นี่เป็นไงละเก่งกระทาดลอยครับ ยังดีนะได้เจฟิโอนี่ช่วยถ้าไม่ได้นี่คือแย่เหมือนกันนะ แมวชาแมนเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ช่วยทีมหน่อยเพราะว่าเห็นบอกว่าเก่งกับธาตุลอยชะลอธาตุลอยใช่ไหม ไปโดนตบทีเดียวตายเลย <laughs> เลเวลไม่ถึงนะเข้าใจได้ มาไหมผลไม้สีเขียว ทะแด เมล็ดผลไม้ไม่ใช่สิไม่เอาเมล็ดสิเอาผลไม้สิเว้ย เล่นอีกตาหนึ่งก็ได้นะเอาชาแมนออกก่อนไหม เมืองเอาชาแมนออกก่อนไหม <laughs> บอกตัวเองในอดีตนะครับ เอาตัวอื่นใส่แทนไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะ มันต้องมีตัวอื่นที่เก่งกับ ช่วงนั้นคือเช็คตลอดครับเพราะว่าอยากให้วิวัฒน์มากๆนะ แมวจี้กงนะครับ ยังไง ศึกษาโอเคหรือยัง เช็คดูดีหรือยังจะได้ลุยต่อ แล้วก็เอาแมวชาแมนออกด้วยนะ อ่ะไปไหนอ่ะ ออกไปเช็คครับว่ามันจะมีโอกาสได้ไหม มันก็มีโอกาสได้3อย่างนี้นะ และมีโอกาสได้ผลไม้เอพิกด้วยนะครับ ไปลุยไม่เปลี่ยนจริงเหรอเอาแมวชาแมนอีกแล้วเหรอ บ่นตัวเองอะ <laughs> บ่นตัวเองในอดีตนะครับไปลุย จบด่านนี้ก็พลังงานไม่ถึงอยู่ดีนะ เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ กับคลิปตอนกลางวันนะ เกรซมอสมาอีกแล้ว ตบมันนั่นแหละ จริงๆบูตึงก็ถึกเอาเรื่องนะแต่ว่าอย่างว่าครับมันเป็นแค่ร่าง2ไง ร่าง3จะถึกกว่านี้อีกนิดนึง น่าจะเพราะว่าสแตทมันเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า ไปเลยเจฟฟิโอนี่ ตบทุกสถาบันครับ อ้าวไม่ใช่ ทำไมหยิบ อิซานากิมาล่ะ แต่ก็ได้อยู่อะอิซานากิอะโจมตีพื้นที่เหมือนกันแรงเหมือนกันนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ผลไม้ เหมียวเขียวหรือเปล่านะ พูดง่ายๆคือผลไม้สีเขียวนั่นแหละนะครับขาดอีกแค่เท่าไหร่2อัน เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บต่อนะ วันละนิดวันละหน่อยครับ ชนะแล้วได้ไหมอ่ะ นั่นแหละขาดอีกอันเดียวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนก็ คลิปนี้ นะเอ้ยมันขาดอีก10เองว่ะ เดี๋ยวรอให้มันรีดีกว่า ไม่ต้องกดใช้ ขาดอีกแค่10เองเนาะ10 นาที นาทีละ1ไอ้นี่ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็เดี๋ยวเรา จบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิป ตอนช่วงกลางวันนะ เดี๋ยวเย็นๆว่ากันอีกทีสำหรับคลิปใหม่นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนกลางวันเราจะเอาคลิปเก่ามาลงนะครับ คลิปเก่าในที่นี้ก็คือคลิปเก่าที่เรายังไม่ได้ตัดนะ ยังไม่ได้เคยลงที่ไหนอ่ะ ก็คือจะลงในช่วงกลางวัน ส่วนตอนเย็นก็จะเป็นคลิป ปัจจุบันล่าสุดนะครับ ก็โอเคนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะ ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย
สักวัน ฉันจะไปถึงตรงนั้นให้ได้ สักวัน ฉันจะทำให้ทุกคนได้รู้ สักวัน จะคว้าเอาสิ่งที่ฉันต้องการให้ดู แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าฉันทำได้